สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPhone XR นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วด้วยนะครับ มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยเนาะ มาดูขอบเครื่องกันก่อนดีกว่านะครับ นี่นะฮะ สวยๆเลยนะครับ ถ้าไม่มีรอยเลยนะครับ สวยๆเลยนี่นะครับ ให้ดูกันชัดๆเลยเนาะ นะฮะ ด้านหลังเครื่องเงาเงากิ๊บๆนะครับ กล้องเครื่องนะครับ สดใสนะครับ นี่นะครับประมาณนี้กันเลยทีเดียวนะครับ สวยๆเลยนะฮะ ท่านใดหาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับตัวนี้เนาะ โอเค มาดูเกี่ยวกับภายในเครื่องนะครับ สุขภาพแบตนะครับ 81% นะครับ เหลือๆอยู่นะครับผม ยังใช้ได้อึดๆอยู่เนาะ โอเค มาที่จอภาพนะครับ ปรับแสงลดแสงได้ปกติเลยนะฮะ นี่นะครับ ทูโทนก็ทำงานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ ปรับอัตโนมัตินะครับ ฟึบเป็นสีดำนะครับ ฟึบ ปรับคืนนะครับเป็นสีสว่างเลยเนาะ ก็จะได้ดูกันชัดๆหน่อยนะครับ โอเค แล้วคราวนี้มาดูกันที่ตัวเครื่องนะครับ เป็น iPhone XR นะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับ ความจุ 128 GB นะครับผม ไม่ได้จำกัดการใช้งานของซิมนะครับ ท่านใช้เครือข่ายอะไรอยู่ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ มาเทสเสียงกันสักหน่อยหนึ่งนะฮะ โอ้ดังสะใจนะครับ กังวานสะใจสดใสนะครับผม โอเค หอมปากหอมคอนะครับ มาเทสกันที่กล้องถ่ายรูปกันสักนิดหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ โฟกัสแสงได้ปกตินะครับ นี่นะฮะ ปรับซูมย่อขยายได้ปกตินะครับ นี่นะครับ ปกติเลยเนาะ จะลองถ่ายให้ดูสักรูปหนึ่งนะครับ นี่ครับ รูปถ่ายได้เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ก็จะคมชัดกันเบอร์นี้เลยทีเดียวนะครับ โอเค ต่อไปเป็นกล้องหน้านะครับ นี่นะฮะ กล้องหน้านะครับ ฟืบ นี่ครับ กล้องหน้านะครับ คมชัดสดใสนะครับ ถ่ายเห็นเส้นผมผมด้วยนะครับ <laughs> โอเคนะฮะ เรียกว่าทำงานได้ปกติทุกฟังก์ชันเลยนะครับ โอเค ต่อไปก็มาดูกันที่ กล่องกันนะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้ตัวนี้นะครับ จะมีเป็นสายชาร์จนะครับ แล้วเป็นหัวชาร์จของเขานะครับผม นี่นะครับ เป็น iPhone XR นะครับ เป็นเครื่องสีขาวนะครับ เป็นตัว 128 จิกนะครับ เครื่องไทยนะครับผม ท่านใดสนใจเนาะก็ทักกันมาได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเป็นคู่มือเขานะครับ นี่นะฮะ คู่มือเขาอยู่ครบหมดนะครับ โอเคนะครับ ถ้าได้สนใจนะครับ ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ หรือไม่สะดวกทักมาก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องนะครับ แล้วก็ราคานะครับ จะแจ้งทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยเนาะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ